รสชาติคนละอันเลย
มักโอ้มักทุเรียนสีขาวครับ
โอ้น้ำจักเก็ต เอาไปอีกเพิ่นอยากได้ มันบ่ยิ้มมันบ่ยิ้ม
เอาให้เพิ่นนะเพิ่นอยากชิม
เอาหยิบเลยหยิบเลย
บักมี่สีขาวครับ หน่วยบักใหญ่ผ่าออกโอ้ยนวลแดงจังเคืองเพิ่น
เอาคือบ่แก่เนื้อให้เขาบอก
เปลือกแดงเขาก็แปะเองเด้อไปเหอะใส่เขา 4-5เม็ด 10เม็ดก็ใส่ไปให้เขาเลย
เออแกะไปเลยเอาไปกินอย่างนั้นนะเออ
ไม่ใช่ค่อยหมายถึงก็ไม่ได้ผ่าเอาเม็ดออกให้เขาหรอ
ให้เขากินเขาก็กินทั้งเม็ดเลย
บ่ได้กินแกะเอง
โอ้สีไหม บ่ประทับใจเลย
โอ้ nice
ฝรั่งเพิ่นอยากเอาไปกิน
กินมันด้วยแซ่บวะ
<laughs> เอาให้เพิ่นอีก เอาอีกก็ได้นะครับมัน
อาจารย์มันใส่เลย กันเจ้าเสียมของข่อยเจ้าสิประทับใจ
พันธุ์เดียวกันกับผมแปลแต่ว่าดินบ่ได้เด้เนาะ
บ่คนละพัน
บ่
เรื่องก็รู้แล้วดินบ่ได้ดินบ่ได้
ดินหมดคุณภาพเพิ่นบ่
ดินโคกดินปลาเนาะ ดินผู้เนาะ
สีขาวครับนวลมันคือสีขาวงงคือกันล่ะมันเป็นน้ำอีหยังของมันพัน กินหลายแล้วยืงเราเด้อละ ยืงบักมี่แล้ว เอามาจานมาใส่แม่ปลาไหลบ่ได้แพงเด้นั่นน่ะเอามา
เอาจานมาใส่
จานมาใส่อีก
แต่ผู้ให้ก็ให้คือ
ให้เราเป็น 6-7 อันพุ่นน่ะ
อาจารย์ จานมาใส่เลย ก็ได้แป้งที่น่ากิน
มักมี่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 สีขาวมักมี่สีขาว
หยิบมาเลยหยิบใส่เลย
เอาที่สะดวกเลยบ่ได้ ฮะ ให้ไปโลด
ไปเลยหยิบไปเลย
หมูเฮากินมันบ่อึดดอก
สี่หานกันหยิบไปเลย
เพิ่นก็สิอยากกินนำล่ะเพิ่นจังไปขอให้เพิ่น6-7 อันพุ่นน่ะ ผ่าจังซี่มันบ่มีหนามออกมันบ่
หืม
มันบ่มียางออกเลยบ่
แม่น
สิได้จำไว้เด้อบัดนี้เด้อ ฝานจังซี่แล้วดึงจกเอาดีกว่าเนาะ
แม่น เดี๋ยวออกงามพร้อมเลย ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ ชิมขนุนหน่อยไหมฮะ <laughs> ขนุนพันธุ์สีทอง <laughs> บักขนุนพันธุ์ขาว <laughs> เพิ่งเคยเห็น <laughs> ก็บ่สมมันดอก หน่วยแม่มันบักงามเว้ย
บ่สมหน่วยมันนี่มันบ่สมหน่วยมันเลย
เนาะ มันบ่สมกับหน่วยที่ว่าเป็นตาแซ่บแท้นะ เนาะ แม่นมันสีนี่มันบักมันกำพร้าเด้ผมว่ามันต้องพิการเด้นี่ พวกนี้พิการอยู่
ดินมันน่าดีสู่ดินมันก็เยี่ยมบ่ได้หรอก
ฝากกดติดตามนะเด้อครับ พาบักมี่ซื่อๆนี่ล่ะ
ป้าบอกมีก็ใต้คลิป ฮะ ป้าบอกมีก็ใต้คลิป
โอ้ผู้งามดีแต่มันผู้เหลืองเด้อคือสิแซ่บว่ะ
แซ่บ
เนาะ เป็นผู้มันเหลือง ครับฝากกดติดตามนะครับสวัสดีครับ